But I
ก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP แล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นไงแต่งตัวอย่างกับสายไฮไลท์นะครับผมแต่เล่นแบบไฮโลอันนี้ก็ไม่เอา <laughs> โอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาดูเสียงสูงใหม่กันนะครับต้องต้องบอกก่อนเลยว่าของที่จะเราจะมารีวิวในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นของเดือน เดือนสิงหาคมนะครับผมถามว่าทำไมถึงมารีวิวเดือนสิงหาคมก่อนเพราะว่ากรกฎาคมมันไม่ค่อยสวยนะครับผมแล้วก็เดือนมิถุนายนที่จะมาถึงเนี่ยมันก็กระแสตอบรับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนอสิงหาคมกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับโอเคครับและนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวกดเข้า Fire Pass หน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นเหมือนกับถ้วยต้มยำที่แบบกำลังจะหกอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็แอนิเมชันเปิดตัวนะครับผมก็เหมือนกับไอตัวเพนกวินเนี่ยมันสั่งอาหารอยู่อ่าผู้หญิงก็มาเสิร์ฟอันนี้ผู้ชายก็จะเสิร์ฟอันนี้พอเสิร์ฟไปเสิร์ฟมาก็ตีกันซะแล้วนะครับผมเชฟแบบเชฟปะทะปะมือกันเน่เป็นไงหืมปาถ้วยตะเกียบโอ้โหมีมีดครับผมปังตอปามีดใส่เลยโคตรเอาโอ้โหเป็นไงโต๊ะบังด้วยเนี่ย <laughs> เพนกวินไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะเพนกวินโดนอะไรเนี่ยโอ้โหต้องมาดูเชฟตีกันมากินข้าวแล้วเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของแอนิเมชันเปิดตัวของสิงห์สูงเดือนสิงหาคมนั่นเอง นะครับผมก็เดี๋ยวถัดไปเราไปดูตัวของรางวัลกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็สวยบ้างนะครับผมตัวนี้ก็เป็นศูนย์ขั้นนะครับผมเป็น skin อ่ารถกบนะครับผมรถสะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะห้าขั้นใส่ฟรีนะครับได้รับเป็นโปรไฟล์กระทะเชฟนะครับผมจะมีตะหลิวกับทัพพีเนี่ยไขว้กันอยู่ตัวนี้ก็เป็น skin ซองพกนะครับผมสำหรับสิบขั้นของสายเติมนั่นเองนี่เป็นซองพกสีแดงนะครับผมลายน่าจะเป็นลายปลานะครับผมตัวนี้เป็นลายปลาที่เขาเอามาทำอาหารนั่นเองเนาะตัวนี้ก็เป็นอ่าสิบห้าขั้นนะครับสายเติมก็เป็นลายแบบลายกุ๊กนะครับผมจะมีกระทะกุ๊กเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็เป็นลายปลาอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมเชฟจากแดนปลาดิบอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแบนเนอร์หรือว่าวอลเปเปอร์นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเสื้อย้อมสีสี่สิบขั้นสายฟรีนะครับผมก็เป็นเสื้อสีเทานะครับผมตัดกับสีแดงแล้วก็สีทองหรือว่าสีเหลืองนั่นเองนะครับลายก็สัญลักษณ์เป็นกระทะเหมือนเดิมนะฮะไม่มีอะไรให้โปรไฟล์น่ารักท่านผู้ชมมันเป็นรูปปลานะครับผมตัวนี้ก็เป็นห้าสิบขั้นสำหรับชุดสายเติมนะครับผมก็เป็นเอ่อเหมือนชุดกุ๊กนะครับผมจะเหมือนจะบอกว่าเหมือนอาหมวยก็ได้นะเพราะทรงผมมันเป็นแบบทรงผมอาหมวยนะครับผมแล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนนะครับผมแยกได้ตามนี้เลยนะครับห้าชิ้นเท่านั้นนะครับตัวนี้นะฮะนี่เป็นไง ก็ถือว่าน่ารักดีนะครับผมทรงผมก็น่ารักดีเป็นทรงผมแบบอาหมวยแล้วก็มีผมปิดๆลงมาหน่อยแต่ผมว่าทรงผมอาหมวยที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันมันดูดีกว่านะครับผมแต่ว่าแว่นเนี่ยมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีแว่นนะคอมก็ใส่แว่นตัวนี้แทนได้นะครับผมนะ แล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็น แปดสิบ ขั้นสายเติมได้รับเป็น skin เวกเตอร์นะครับผมน่าจะเป็นเวกเตอร์ skin ที่เท่าไหร่แล้วที่มากับสิทธิ์ขั้นสูงเป็น skin แรกหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันที่มากับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมก็เป็น skin เวกเตอร์นะครับผมในลายปลาแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนกับเจ้าตัวซองพกเลยนั่นเองนะฮะ อ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถัดไปจะเป็นในส่วนของเสื้อสายฟรีนะครับผมเสื้อสายฟรีหนึ่งร้อยขั้นรับเป็นเสื้อแบบว่าลายต้มยำนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเป็นลายกระทะแบบนี้เลยนะครับผมนี่แล้วก็ต่อไปจะเป็น airboard นะครับ airboard สายเติมหนึ่งร้อยขั้นก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นลายแบบเป็นปลานะครับผมแล้วก็ด้านอ่าด้านบนเนี่ยเหมือนกับจะมีกล้ามีก้างปลาด้วยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นท่าเต้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าขั้นนะครับผมซึ่งผมผมบอกเลยว่ายังไม่ชัวร์ว่าท่าเต้นเนี่ยจะมีการดึงเอาออกมาขายเหมือนซีซั่นก่อนๆหรือเปล่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่าเสือหรือว่าท่า ท่าสงกรานต์นะครับผมที่ถูกถูกดึงออกมาจากสิงห์สูงของเดือนมิถุนายนแล้วก็ย้อนกลับไปสองเดือนนะครับผมนะก็นั่นแหละถูกดึงออกแต่ไม่รู้ว่าซีซั่นนี้นะจะโดนดึงออกด้วยหรือเปล่านะครับตัวนี้ก็เป็นกล่องศพนะครับผมกล่องศพหม้อต้มยำนั่นเองโหน่ากินเหลือเกินรู้สึกว่ามันจะมีแต่ของที่แบบมันน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับผมเอ่อแพทหน้าเนี่ยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นกระเป๋านั่นเองนะครับนี่กระเป๋าเหมือนกับหม้อไฟนะครับผมเป็นเตาถ่านย่างหม้อไฟอะไรประมาณนี้แบบชุดปิกนิกอะเออนั่นแหละนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอ่าติ่มซำนะครับผมก็กระเป๋าหนึ่งเป็นตัวไก่ย่างโอ้ยแต่ละอย่างนี่มันแบบอาหารอันโอชะทั้งนั้นเลยตัวนี้ก็เป็นกระเป๋าสายฟรีนะครับก็เป็นลายปลาคาร์ฟกระเป๋าสองก็เป็นลายนี้เลยนะครับผมตามนี้เลยนะฮะนี่ตามนี้เลยนะครับผมกระเป๋าสองกระเป๋าสามกระเป๋าย้อมสีกระเป๋าเดิมกระเป๋าฟรีนั่นแหละ นะครับผมแล้วก็สองร้อยยี่สิบห้าขั้นสายเติมนะครับจะได้รับเป็นชุด ชุดเชฟนะครับผมมันก็ไม่ได้ออกชุดเชฟหรอกเป็นชุดเหมือนชุดกุ๊กแดนปลาดิบอะไรประมาณนี้นะครับผมก็แยกได้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับผมแยกได้แค่สี่ชิ้นเท่านั้นนะครับผมเอฟเฟกก็เป็นตัวสัญลักษณ์ด้านหลังโผล่ขึ้นมาจากตัวเสื้อนั่นเองนะครับผมนะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะเอ้ยมันโผล่มาจากตัวเสื้อป่ะทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะ ท่านผู้ชมทำไมสัญลักษณ์มันถึงโผล่มาตอนไม่ได้ใส่เสื้อด้วยผมไม่แน่ใจเอฟเฟกต์น่าจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัวชุดผู้ชายนั่นเองเนาะหมวกผมว่าสวยดีหมวกก็สวยดีนะครับผมแล้วก็หมวกนี่ท่านผู้ชมดู หมวกในกล่องอำมาตย์คือสวยมากๆนะครับผมสำหรับตัวผู้ชายเป็นผมสีขาวหมวกแดงปีกหมวกสีดำโคตรสวยนะฮะของในกล่องอำมาตย์นี่คือแบบผมผมโคตรอยากได้เลยผมต้องเปย์ขั้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นของตัวอ่าผู้หญิงนั่นเองนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของสิงหาสูงเดือน สิงหาคมสิ่งที่ผมคิดว่ามันสวย เด่นๆเลยเนี่ยคือกระเป๋ากล่องศพนะครับกล่องศพที่เป็นกล่องศพหม้อต้มยำนะครับผมกระเป๋าพวกติ่มซำไก่ย่างอะไรนี่คือแบบน่าใช้มากๆนะครับผมถ้ามันไม่ดูใหญ่เกินไปนะ แล้วก็จะมีเป็นที่ผมบอกว่าน่าใช้เหรอท่าเต้นกับตัวหมวกในกล่องอำมาตย์นะครับผมคือสวยจริงหมวกในกล่องอำมาตย์นะครับผมสำหรับตัวผู้ชายนี่คือแบบต้องโดนต้องจัดนะครับผมต้องสุ่มกันไม่รู้กี่กี่ขั้นถึงจะได้นะฮะ โอเคก็ในส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะครับผมเออท่านผู้ชมผมจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีใช่ไหมที่รับ ice wall ตัว อ่า ice wall ในร้านค้าอยู่ไหนวะ ice wall ในร้านค้าฟรีจาก Mark AP มันอยู่ในไหนท่านผู้ชมผมจำไม่ได้นะฮะอ่า เป็นตัว Ice Wall ตัวนี้นะครับผม สี่ร้อยสิบเก้า เพชรมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับผมก็เดี๋ยวขึ้นชื่อรายชื่อผู้โชคดีไว้ให้เลยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าคลิปนั้นถึง สองหมื่น วิวนะครับผมก็ให้ผู้โชคดีนะครับตอบกลับใต้คอมเมนต์ปักหมุดในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเติมผ่าน ยู ไอ ดี ให้นั่นเองนะครับผมก็ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็มีของมาขายแบบเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นคาตานะบูย่านะครับผมคาตานะวาเลนไทน์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับก็มาซื้อกันได้นะฮะตอนนี้ยังลดราคาอยู่นะครับผมน่าจะสักประมาณเจ็ดวันแรกมั้งที่ลดราคา นะครับผมหลังจากนี้ก็น่าจะ เสียเพชรเยอะกว่านี้แล้วนะครับผมนะ แล้วก็กิจกรรมในตอนนี้ของเซิร์ฟไทยน่าจะไม่ค่อยมีอะไรหรือเปล่าขออนุญาตดูแป๊บนะฮะ เอ่อน่าจะไม่มีมั้งท่านผู้ชมเออ pre-order เลยไม่ได้ pre เลยนี่หว่าเพราะว่ามันแบบมันไม่ค่อยสวยผมเลยไม่ค่อยอยาก pre แต่ก็ pre ไปหน่อยก็แล้วกันนะเออ skin รถก็เป็นแถบแบบแถบน้ำเงินน่ะมันไม่ค่อยสวยอ่ะเออเข้าใจปะ <laughs> แบบไม่สวยเลยอ่ะนะครับแล้วก็กิจกรรมตู้เกมนะครับผมที่เป็นชุดตัวนี้นะครับผมจะบอกว่าคือแบบ ชุดมันสวยท่านผู้ชมหมวกมันสวยมากๆดูดิคือแบบใส่ได้เลยอ่ะสวยเลยอะหมวกตัวนี้นะครับผมแล้วก็ใส่เต็มชุดก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับกิจกรรมตู้เกมนะครับแล้วก็ skin นะครับ skin Woodpecker นี่คือแบบเข้าหัวเน้นๆนะครับผมคือ skin นี้ผมมองว่ามันแบบมันยิงหัวง่ายมากๆทั้งที่มันแบบเหมือน skin ธรรมดาธรรมดาเลยไม่ได้บวกลั่นอะไรเลยนะครับผมแต่ไปเล่นไฮไลท์นี่คือแบบหืมเอาเรื่องจัดนะ skin นี้ นะครับผมแล้วก็ Ice Wall นะครับผมท่านผู้ชม Ice Wall นี่คือแบบนี่เลยนะฮะแต่จริงๆตั้งรัวๆนี่แหลกกระจุยเลยนะถ้าใครแบบเปิดขั้นสูงนะครับผมคือแบบแหลกกระจุยเล่นไฮไลท์ Ice Wall เนี้ยนะครับผมคือแบบน่ารักมากๆนะผู้ชมเป็น Ice Wall Ice Wall น่าจะเป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วล่ะที่มีเอฟเฟกต์อะ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มีนะครับผมแต่ว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้มันแปลกกว่าชาวบ้านครับคือมันอยู่ใน Ice Wall เลยแล้วมันคือแบบ มันเท่อะเออมันไม่ได้เวอร์เกินไปอะแต่มันแบบมันดูน่ารักนะครับผมมันดู cute เหลือเกินนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วผู้โชคดีอย่าลืมมาคอมเมนต์เด้อไว้เจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุกรู มัว